ตรงนี้ก็จะเป็นอาหารทะเลค่ะ ค่ะ ห้างนี้เขาก็จะคัดแต่ของสดๆมาขายอะค่ะ ก็จะเห็นชิ้นใหญ่ๆ สวยๆที่เขาเอามาวางขายอย่างนี้เลยค่ะ ค่ะ ตรงนี้ก็จะเป็นปลาแซลมอนที่เขาฟิตไว้แล้วค่ะ ใหญ่ชิ้นทานมากเลยค่ะ น่าซื้อไปกินมากๆเลยค่ะ ร้านท็อปร้านนี้เขาจะทำอาหารอร่อยนะคะ ก็แม่บ้านได้ลองทานดูแล้วค่ะ